ครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการแฟลชเครื่อง Samsung นะครับที่เป็น Android 10 นะครับเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับผมตัวนี้จะเป็นแนวทางการแฟลชนะครับแนวทางการแฟลชรุ่นนี้ก็สามารถใช้ได้กับหลายเครื่องนะครับผมขอแค่ ROM ใน Binary มันตรงกับในตัวเครื่องนะครับผม โอเคครับผมโปรแกรมก็เราจะแฟลชผ่าน Odin นะครับถ้าเป็น Android 10 ก็แนะนำว่าให้ใช้ Odin เวอร์ชันล่าสุดนะครับ Odin 3 เวอร์ชัน3.14.1 นะครับผม ตัวนี้ก็แตกไฟล์ออกมาเลยนะครับ โอเค พอแตกไฟล์ออกมาส่วนตัว ROM นะครับตัว ROM อันนี้ผมโหลดมาไว้แล้วนะครับ ROM จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับ5ไฟล์นะครับแต่เราเลือก4ไฟล์นะครับมันจะมี AP BL CP แล้วก็ CSC แล้วก็ Home CSC นะครับผมให้เราเลือกเป็น CSC เป็นหลักนะครับถ้าเราจะแฟลชแก้เครื่องค้างนะครับหรือว่าจะแฟลชอัพขึ้น Android นะครับให้เราเลือกเป็น CSC เป็นหลักนะครับในกรณีที่ใช้ Home CSC จะเป็นพวกเครื่องที่แฟลชไฟล์ Combination เข้าไปนะครับผม ในการปลด Gmail นะครับผมพวกนั้น ลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับไฟล์นี้ เราจะแฟลชแค่4ไฟล์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมไฟล์แฟลชก่อนนะครับทีนี้เราก็เปิดโปรแกรม Odin ขึ้นมานะครับ มันก็จะแฟลชเหมือนกับ Android 9 สมัยก่อนเลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตั้งฉากอยู่ประมาณนี้นะครับตัว ROM จะเป็น U3 นะครับ U3 นะครับ ตัวเครื่องก็เป็น U3 นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับการแฟลชรอม Samsung จะแฟลชอัพขึ้น Binary ได้นะครับแต่จะแฟลช downgrade Binary ไม่ได้แต่ downgrade Android ได้ งงไหมครับสมมุติว่า มี ROM อยู่2เบอร์มี ROM U5 นะครับ U5 Android 10 กับ U5 Android 9 นะครับสามารถแฟลช U5 Android 9 ได้นะครับผม สามารถแฟลช U5 Android 9 ได้ แต่ไม่สามารถแฟลช U4 Android 9 ได้นะครับหรือ U4 Android 10 ได้นะครับ จะแฟลชขึ้น U ได้แต่จะแฟลชลง U ไม่ได้นะครับผมการแฟลช Samsung จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปแยกออกมานะครับว่าสาเหตุที่มันแฟลชแดงเพราะอะไรนะครับแฟลช fail หรือว่าวิ่งไปมันค้างกลางอากาศอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมีออกมาแยกนะครับผม ถ้าจะรวบรัดในคลิปนี้เนี่ยมันจะยาวเกินไปนะครับเพราะคลิปนี้เป็นแนวทางการแฟลชนะครับรุ่นใหม่ๆตัวรุ่นที่นำมาสาธิตก็จะเป็น A01 นะครับ Galaxy A01 นะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวผมบอกแหล่งเอา ROM ก่อนนะครับ ROM ตัวนี้ผมก็ได้มาจาก ตัว Samfirm นะครับวิธีการเอา ROM เราก็เปิดโปรแกรม Samfirm ขึ้นมานะครับ Samfirm นี่ผมน่าจะเคยสอนโหลดไปในช่องแล้วแหละนะครับผมการหา ROM Samsung แบบง่ายๆนะครับหาผ่าน Samfirm ตัว Samfirm เป็นโปรแกรมฟรีนะครับผม พอเราเปิด SamFirm ขึ้นมานะครับเราก็ใส่โมเดลในตัวเครื่องของเราเข้าไปนะครับ เช่น Galaxy A01 มันจะขึ้นต้นด้วยโมเดล SM ขีดนะครับ A015 อย่างนี้นะครับ น่าจะมี F ด้วยนะครับ A015 แล้วเราก็ใส่คำว่า THL นะครับ ตัวนี้เป็น region นะครับ ก็คือรหัสประเทศนะครับ ใส่เป็น THL แล้วก็กดเช็คอัปเดตนะครับ มันก็จะขึ้น ROM นะครับครับผม ตัวนี้นะครับ ตัว ROM ตัวนี้มันจะไม่สามารถเลือกได้นะครับผม มันจะเลือกให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเท่านั้นนะครับ ถ้าเราโหลดผ่าน SamFirm นะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็กดคำว่าดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ตรงนี้ไปนะครับ พอกดดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ไปปุ๊บมันก็จะขึ้นที่เซฟให้เรานะครับ เราก็เลือกที่เซฟไฟล์นะครับ แค่นั้นเองนะครับ พอโหลดเต็มปุ๊บมันก็จะได้ไฟล์แบบนี้มา เป็นไฟล์อย่างนี้มาเลยนะครับ 5 ไฟล์ ผมลบออกไปแล้วไฟล์หนึ่งนะครับ ก็คือ home csc ตอนแรกนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เปิดโปรแกรม Odin ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ลากไฟล์ทั้ง 4 ไฟล์ตัวนี้ลงมาอย่างนี้เลยนะครับ หรือใครจะกด browse ทีละช่องละช่องละช่องก็ได้เหมือนกันนะครับผมอย่างนั้น พอเราลากไฟล์ออกมาอย่างนี้นะครับ ไฟล์ตัว AP มันเป็นไฟล์ใหญ่นะครับ โปรแกรมเรามันจะค้างสักพักเลยนะครับ ถ้าคอมใครเร็วก็ไม่น่าเกิน 10 วินะครับ แต่ถ้าคอมช้าแบบผมก็จะนานอยู่นะครับ น่าจะ มี 1 นาทีเลยนะครับผม ระหว่างที่เรารอไฟล์มันลากเข้ามา Odin นะครับผม เราก็เข้าโหมดแฟลชรอนะครับ วิธีการเข้าโหมดแฟลชนะครับ สังเกตว่ารุ่นใหม่ๆมันจะไม่มีปุ่ม home ให้เรากดปุ่มบวกกับปุ่มลบนะครับ ปุ่มบวกกับปุ่มลบ กดแช่ไว้นะ ปุ่ม power ไม่ต้องนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องไม่ต้องกดนะครับ กดแค่บวกลบแช่ไว้ 2 ปุ่มแล้วก็เสียบสายเข้าไป มันจะไปหน้าสีฟ้าอย่างนี้นะครับ แล้วเราพอมาหน้าสีฟ้าอย่างนี้ให้เรารีบปล่อยมือออกนะครับ ปล่อยบวกลบออก แล้วก็กดบวกหนึ่งที มันจะเป็นหน้าแฟลชอย่างนี้นะครับผม ทีนี้นะครับที่ตัว Odin ก็จะมองเห็นพอร์ตเป็น COM ที่ 4 นะครับผม อย่าลืมติดตั้งSamsung USB Driver มาก่อนนะครับ ถึงจะเจอตรงนี้นะครับ ถ้าใครติดตั้ง Driver แล้วมันไม่ขึ้นพอร์ตอย่างนี้นะครับ restart คอมหนึ่งครั้ง ถ้าใคร restart คอมแล้วยังไม่ขึ้นเปลี่ยนสายนะครับผม ถ้าเปลี่ยนสายแล้วยังไม่ขึ้นอีกก็ลองเช็คก้นชาร์จดูนะครับ ว่ามันมีฝุ่นละอองฝุ่นอะไรเข้าไปไหมนะครับผม โอเค ลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นแนวทางนะครับผม แล้วก็สั่งแฟลชนะครับ ก็รอนะครับ มันค่อนข้างจะแฟลชนานหน่อยนะครับผม ผมจะขออนุญาตวางมือถือไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่ามันก็น่าจะ มี 3-4 นาทีอยู่นะครับในหน้านี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะแฟลชเสร็จแล้วนะครับ ถ้าแฟลชผ่านนะครับ มันจะขึ้นว่า pass นะครับ เป็นตัวเขียวๆนะครับผม แล้วตัวเครื่องจะรีเซ็ตเองนะครับผม เราก็รอมันบูตนะครับ มันจะบูตไปหน้าเลือกภาษานะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรอนานนะครับ ใกล้จะขึ้นแล้วนะครับผม พอขึ้นแล้วเราก็ตั้งค่าเรียกภาษากด Next Next ถัดไปได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้ามี Gmail ในตัวเครื่องก็ใส่ Gmail เข้าไปนะครับผม โอเคครับสำหรับแนวทางการแฟลชเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในหน้านี้เราก็กด ถัดไปถัดไปเรื่อยเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม